คุณผู้ชมคะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มันไม่ธรรมดามันไม่ใช่มายากลมันไม่ใช่การหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นเพราะคนที่จะทำตรงนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีเซนส์ต้องเป็นคนพิเศษและต้องเป็นคนที่มีโหนกตรงนี้เท่านั้น ทำสิ่งนี้ได้ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะมาท้าพิสูจน์กันว่าเขาผู้นี้สามารถทำได้จริงหรือไม่ไม่มีการเตรียมของจริงของจริงล้วนๆอับดุลเลย
เฮ้ย
อับดุลเลย
เฮ้ย
ถามอะไรรู้จัก
รู้จัก
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุลเอ้ย
เฮ้ย
ตามมา
ตาม
อับดุลที่เราชี้อยู่นี้คืออะไร
จ้า กล้อง
ไม่ได้เตรียมนะครับไม่ได้เตรียมจริงๆเขาเป็นคนพิเศษจริงๆนะครับอับดุลเอ้ย
เฮ้ย
อับดุลเอ้ย
เฮ้ย
ตามมา
ตามไป
ถามอะไรรู้จัก
รู้จักหมด
ชายรู้จัก
รู้จัก
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ที่เราชี้นี่อะไร
โบ
อับดุลเอ้ย
เฮ้ย
อับดุล
เฮ้ย
อับดุล
เฮ้ยเรียกชิบหายเฮ้ย
ที่เราชี้อยู่นี้คืออะไร
กำไร
เอางี้เอางี้อันสุดท้ายเลยนะเราไม่ได้นัดกันจริงๆและไม่ได้เตรียมกันจริงๆเขารู้จริงๆเขาเป็นคนที่มียาพิเศษหมอดูเคยทักเขาแล้วว่าเขาผู้นี้เป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่พิเศษจริงอับดุลเอ้ย
เฮ้ย
ตามมา
ตาม
อ่ะอับดุลที่เราชี้นี่คืออะไร
เฮ้ย
คืออะไร
เอาที่กูพูดได้สิ อันนั้นอันนั้นอับดุลพูดไม่ได้
อับ เฮ้ยอับดุลคนเขารออยู่นะเนี่ยอับดุลไว้หน้ากันด้วยอับดุลอับดุลนี่คืออะไร
งั้น งั้นอับดุลเขาบอกลักษณะได้ไหม
ลักษณะลักษณะมันเป็นไงอับดุลบอกแซ
ลักษณะมันจะเหมือนเนื้อเน่าๆ มันจะมันจะเหม็นเหม็น
ว่า แล้วมันยังไงอีกแล้วมันยังไงอีก
แต่คนจะชอบมาก
ไปชี้อย่างอื่น มาชี้อะไรตรงนี้
ว่า เออเอาไงภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรอับดุล
พอแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้ย ไม่คิดว่าสุนารีจะเล่นมุกอับดุลได้ด้วย
ก็มันหนักนะมันเสียใจเลย
อ๋อ โถ แล้วก็บอกว่าเจ๋งจริง อ้าวถ้างั้นเรามาเปิดรายการกันก่อน มาเปิดรายการกันก่อน